นมัสการครับ ผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรพระคุณน้ำโจกเจอุผ้าแห้งป้าอ่อนน้ำโจกโอ้ยสิเจริญอยู่บ่น้อเพิ่นนี่เนาะเอ้อเอ้าเพิ่นมีโชคบ่เนี่ยโอ้ยตาลายว่ามาทั้งคืนจนมีแต่ยินแต่เสียง
อา อาจารย์ กลับมาฮอดแล้วนี่ครับ
เออก็สิมาฮอดตัวไมานั่งขอวออยู่นี่เนาะ
พระอาจารย์ว่าคนมาใหม่สมบัตินี้
วานวิญญาณมาซั่นนี่
อ๋อเอ้ยยังครับรอถึงเก่าๆบ่ครับอาจารย์ครับ
โอ้ว่าสินอนนอนหลับนอนมื้อแลงบัดเนาะ
ร้อนค่ะ
ยังไงล่ะไปจ้ะได้ยินข่าวว่าบ่สำบาย
กะหายเก้าสิบเก้า
จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมอาจารย์ครับ
บ่ หายแล้ว
ครับผม หายแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าทันได้เต็มร้อย
ครับกับท่านลอยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ขาดอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
คืนนี้นี่มันใบอ่อน
มันเป็นหยังล่ะ
ยังอันนั้นอยู่ครับ
รู้จักอยู่ว่าเป็นหยังไปฮอดพุ่นอาจารย์คิดกำเริบคิดฮอดเมียหลาย
โอ้ย
อืมไปมาพ้อหน้าเขาก็เลยไข่แตกเลยก็แม่นตัว
ครับ
อยู่นี่เลาะว่องว่องว่องบ่เห็นเป็นหยัง
บ่เป็นจั่งใดผมว่างนั่นเดะนอนอยู่สองมื้อคือกันตั่วครับอาจารย์
จั่งใด
เดือนเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเนาะเป็นสองรอบผมก็งึดคือกัน หมอบอกว่าไปผ่าออกเถอะว่าซั้น
โอ้นั่นบ่เป็นอันเก่าหั่นบ่
ถ้ามันเป็นบ่อย ครับทอนซิลน่ะ มันอักเสบแล้วมันเป็นหนองไหมครับทอนซิลไหมทอนซิลอักเสบไหม
เอ้า ก็ยังว่าที่อาจารย์ว่าให้ฟังบ่ที่ว่าหมู่น่ะ
ครับ
สองคนน่ะพาหมดน่ะมันเป็นอันเดียวกันนี่เนี่ย
ครับ เพิ่นเป็นบ่อยเกินไปแม่นบ่ครับ เพิ่นก็เลยตัดออกเลย
เพิ่นจะได้ไปหาหมอหาหมอมัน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 อะไรบ่ดีมันก็เพิ่นก็เลยไปตัดแหล้ว
ครับหมอเพิ่นก็แนะนำอยู่
มันโดนโดนแล้วมันก็มันเพิ่นก็เลยตัด
ถ้าปีหนึ่งนี่เป็นฮอดสามรอบนี่ ไปไปตัดออกโลดไปผ่าออกโลดเพราะว่ามันบ่มีผลกับเราแล้วเราใหญ่แล้วว่าซั้นสำหรับต่อมทอนซิลเพิ่นว่ามันมีผลต่อกับเด็กน้อยหมอเพิ่นแนะนำ
ระวังเด้อคันโดนเอาไว้โดนๆน่ะพาฮอดพี่ดิบัดนี้ปากเบี้ยวดิบัดนี้คนมีโชคปากเบี้ยวไปไสน้อสิว่าจั่งซั้นดิบัดนี้
แหน่ โอ้ยเนาะ
ให้เรียกทึกถึกเรียกบัดนี้
อืม อืม
ให้เรียกทึกถึกค่ะบางเดียว
เอ้าก็แม่นตัว
อาจารย์
เอาคันบ่คันบ่ฟ้าวเฮ็ดให้อีหลีมันสิเป็นเคยเห็นแล้วนี่ล่ะ
คือเว้าเว้า เว้าเป็นตาย้านแท้น้อบาดนี้เนาะ
เพราะว่านี่หมู่นี่ล่ะเพิ่นก็จงไว้ทีเดียวต้องไปพาต้องไป
ครับ
ห่วยเพิ่นสินอนบ่หลับ
พานี่ล่ะ
อื
นี่ค่ะอาจารย์
ม
อืม
ทวงเพิ่นเด้
เอ้าบ่บ่เป็นหยังดอกครับพระอาจารย์
อืมแล้วเขามาหยังบัดนี้
บู๊ยมื้อนี้วันที่31แล้วเดะครับโค้งสุดท้ายแล้วเดะครับอาจารย์
บุยไปรถไปไกลๆน่ะมาฮอดมาสิมาถามซ้ำนี่น่ะอันติดไม้ติดมือบ่มีคิดว่าโอ้ยซื้อนำไปฝากบ้านแต่ก็น่านี่นะบ่นั่นน่ะบ่
ก็อันนี้แล้วมาฝากความคิดฮอดนี่ล่ะค่ะอาจารย์แม่นบ่คนมี
โอ้
โอ
โชค้
ยไปไกลๆเลยว่าเฮ้ยมื้อใดก็ต้องอย่างเดียวว่ามื้อใดสิฝันเนาะมื้อนั้นนั่นติ
แวะเข้าปั๊มน้ำมันยังคิดถึงพระอาจารย์อยู่ครับ
โอ้ยอย่ามาเว้า
คิดว่าโอ๊ยตังค์เติมน้ำมันสิบ่พอแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดอาจารย์ไขซอยชีวิตเด้อมื้อนี้ อาจารย์เชื่อบ่ครับ
อืม
นั่นล่ะถูกเลขลาวได้เติมน้ำมัน
คือว่าบ่ถูกซั่นน่ะ
เลขลาวที่พระอาจารย์ส่งให้เอาผมบอกว่าผมบ่ได้
ถูกนำทางค่ะ
เอาผมบอกตอนใด
โอ้ยว่าบ่ถูก
บ่ล่ะถูกอยู่20บาทอยู่ครับ
แน่จักหน่อยก็ออกปากว่าเป็น 500เป็น200ไปดิบาดมันเริ่มว่าซาวแต่เมื่อคืนว่าบ่ถูก
ได้เติมน้ำมัน ค่ะครับ ตอนที่สิไปย่ำตอนแรกบ้าย่ำก่อนหน้าว่าซั่นก็เลยโทรมาหาใจบุญฝากใจบุญซื้อให้แน่ว่าซื้อจั่งใดมันสองทุ่มกว่าแล้วเนี่ยว่าซั่นเอ้า
บอกแล้วคัน
ว่าซั่นดอก
มันกำลังเข้าน่ะฟ้าวซื้อคันสูตรกำลังเข้าน่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ซื้อยามใดซอยได้20บาทมันสิไปรวยเจจะเซาซื้อคันได้ซื้อน้อยน่ะคนไม่โชค
ก็ก็ก็เลยได้ค่าน้ำมันล่ะครับ
อืม
มันมันหลายเที่ยแล้ว
ก็ยังว่าโอ้ยตอนแรกว่าจะโทรมาขอยืมพระอาจารย์ก่อนนี้พระอาจารย์โอนมาให้เติมน้ำมัน
โอ้ยบ่บอกเว้ย
แน่ครับกลับไปฮอดผมสิเอาให้
กำลังจับโทรศัพท์จังซี่เตรียมโอนเนาะมีคนโทรมาบ่ว่าซั่นดอก
สั่นไหลบ่สั่น
เออ
พอดีเลย เอ้ามื้อนี้พระอาจารย์ใครซอยชีวิตแหน่เด้อนี่ผมคิดก่อนก่อนที่ผมจะไอ้อันนี้เล่าไปเนาะก็เลยนั่นล่ะครับก็เลยได้ค่าน้ำมัน
อืม มันบ่แตกเกียบว่าเป็น8
นำพระอาจารย์
4 2วันคันสิมันคันสิใส่อีมันก็สิถูกอยู่น่ะมันสิถูกต้น
ครับ
เพราะว่ามันได้เลขหลักร้อยมันได้8กับ9สูตรนั้นน่ะ
ครับ
อันเราบอกเข้าใจเนี่ย
อืม
อืมบ่เอาเก้าใส่
อาจารย์
เอาเก้าใส่เป็นสองสองเก้าสองหกเอาเก้าไปใส่สองหกที่จริงมันก็สิมีแปดสองหกพร้อมเก้าสองหกพร้อมเพราะว่ามันนั่นหลักร้อยมันสิมีแปดกับเก้านะ
ครับ ครับ อืม ผมก็เอาศูนย์แล้วใส่หลักร้อยเนาะ
อืมนั่นแหละมันลื่นควบอาจารย์จังซั่นน่ะ
ศูนย์สองสี่ แปดแปดก็เอาแต่ว่าผมจับศูนย์ใส่อีกอันหนึง
ก็เท่าว่าในหลักร้อยเฮานี่ก็ไม่จบไม่แม่นหรอกอาจารย์มันนี่จังซี่ตัวบัดนี้
เอ้าจังไหนวนไปวนมาคือวนมาหาเล่าเนาะบาดนี้พระอาจารย์
ยัง
มาโค้งสุดท้าย
บ่แม่นเอาลาวก็มี
รัฐบาลไทยแท้ดิ
บ่
ครับผมพระอาจารย์พาไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว
อืมว่าก็ว่าสิไปอยู่เนี่ย
เอามื้ออื่นก็ยังมีอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ เดี๋ยวรัฐบาลเล่ามืออื่นค่อยว่ากันเนาะมื้อนี้พูดถึงรัฐบาลไทยก่อนพระอาจารย์ครับ
อันนี้นะเอาเอาอืมอันนี้มันอันที่แรก
กฐินแปดสิบกอง ครับ
นี่
แปดสิบกองนี่ที่แรกที่ปูผู้เฒ่าๆเพิ่นมา
เออมา เบอร์สองมา
ทำบุญนำแปดสิบกอง
แต่ว่าอันนี้ที่เด็ดจักสิจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ก็อันนี้ก็ฝันเด้อ
เอ้า ปูมาสั่งไว้ว่าให้เอาหกร้อยเก้ากองนี่ครับ
เออ ฟังมันจบนี่มาเถียง อันนั้นมันจบไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้ที่ว่าให้ฟังฝัน
ครับ
คนที่รู้คือกันนั่น <laughs> โอ้บ่เคยจะนอนฝันว่านอนอยู่ในห้อง นอน นอนไปไปไปหลับไปนั่นบาดนี้สิมีเงาหนึ่งที่จังเงา มันมันมันยืนอยู่ข้างเตียงหั้นนะ
ครับ
ยืนอยู่ข้างเตียงมาอยู่อ้อมย่างอ้อมอยู่หั่นล่ะย่างอ้อมไปเลยอ้อมไปไม่หยังบ่ไม่หยังเนาะเพิ่นนี่เนาะว่าซั่นก็วางซี่ล่ะในใจ
ครับ
ตาก็ได้ยิกตาน้อยบ่กล้าเบิ่งเต็มมันนะย้านแบบบ่มีความแปลกว่าไปย้านนั่นนะ
เอาในฝันกับบ้านย่านอยู่บ่ครับ
โอ้ยมันก็ย้านหมดนั่นล่ะคือบ่ย้าน
ผู้เมียขึ้นก็ย้านบ่ค่ะอาจารย์
บ่ในในไปฝันนั่นเดี๋ยวตาบ่ทุเที่ยสิเบิ่งคนสิเบิ่งเต็มๆมันสิโลดนะเมื่อนั้นบ่กล้าเบิ่งอันนี้มันก็นั่น
ครับ
แม่น
สิ่ง
คือ
ตา
ตาน้อย
ตาแม่นตาเบิ่งสิเอา
แงบแงกข้างแม่น
สิ่ง
อืม
ตาขึ้นเบิ่
สิ่งบ่ หน่อยๆบ่ว่าย้านแม่น
อืม
สิ่งสมอน
สิงตาแล้ว
บ่ค่ะ
อาย
คนคิงลูกบัดนี้เหงา
อื ม
เบิ่งกินมันคือแม่นอีหลีนี่บัดนี้
ครับผม
บาดคนคิงลูกนี่ย่างว่ามันโดนเติบบัดนี้น่าสิหนีบัดนี้น่าสิหนีว่าซั่นในความคิดน่ะ
ครับ
คือนั่นหนีสิเนาะกูสิได้ตื่นว่าซั่นดอก
อ๋อ
มันมันโอ้คนคิงลูกอีหลีมันพอดีนี่เพิ่นสิหนีเพิ่นสิหยังมาให้เพิ่นสิจกมาให้บ่ดีว่าสิไปแล้ว มีผู้หนึงมาอีกบัดนี้มาอ้างอ้อมคือกันนั่นล่ะ
แน่
อยู่เตียงนั่นนี่กูสิตายแล้วบ่ก็มาหลายเถอะเนาะว่าซั่นดอก ในความฝัน
ครับ
คือเขามาเบิ่งกูกูสิตายบ่ว่าซั่นดอก
อืม คิดว่าเจ้าของสิตายในความฝัน
เออตาก็สิงมื้อนี้บัดคือเก่านั่นล่ะตา
ครับ
ขาข้างซ้ายสิงเบิ่งเพิ่นนี่บัดนี้ข้างขวาเบิ่งเพิ่นนั่นข้างซ้ายเบิ่งเพิ่นนี่นี่พากันย่างวนกันอยู่ที่ย่างอ้อมเนาะ
เพิ่นบ่ย่างตำกันบ่ครับพระอาจารย์
บ่โอ้ยก็สิซัวกันทั่วรถมันย่างกันกันบ่นี่ย่างย่างอยู่เตียงอ้อมเตียงหั่นน่ะตาสิงไปสิงซ้ายขวาซ้ายขวาหยังเนาะพากันมาหยังเนาะว่าซั่นดอกบาดนี้ก็เลยว่า ตัดสินใจก็นั่นรับตาที่รับตาถาม
ครับ
พากันมาหยังว่าซั่นดอกวางที่รับตาถามบ่กล้าเบิ่ง
ถามแบบถามค่อยๆบ่กล้าถามบ่กล้าถามแรงพร้อม
อืมบ่กล้าเบิ่งอะนะย้าน ในความคิดในความฝันย้านอีหลีมื้อคืนมื้อนั้นน่ะ
ครับ
คืนนั้นน่ะย้านอีจนบ่จนรับตาถามบ่จักเที่ยบ่เคยรับตาถามนั่น
อืม
พากันมาหยังมื้อนั้นหวยมึงเรียกเอาระหว่างสองคนมึงสิเรียกหยังมื้อนั้น
ครับ
สองคนมานำกันน่ะ
มามาคนละเที่ย
อืม
ครับ
เรื่องนั้นน่ะสองอันน่ะสองอยู่นี่ไปใจเรียกว่าสิเอาไผนะ
อืม
สิเอาของไผ
เออสิเอาไผโลดน่ะ
สิเอาไผ
ให้เรียกเอา
ครับ
จักสิเป็นไผล่ะนะหั่นก็ได้ในความฝันน่ะเพราะเป็นเงาน่ะมันบ่เห็นน่ะนะ
เอ้า อ๋อ เป็นแค่เงา
เออ
ก็เลยบ่รู้ว่าแม่นปู่บ่หรือว่าแม่นปู่ชีปะขาวบ่ก็บ่รู้คือกัน
เออแต่ว่าน่ะ อืมนั่นน่ะ ให้เรียกเอา มันเป็นเงาแต่ว่าบ่กล้าจนบ่กล้าเบิ่งยังว่ารับจับจนรับตาถาม
ครับ
สิแม่นเพิ่นให้เรียกอีหลีนั่นล่ะ
เป็นเงาทะมึนเนาะ
อืม
เงาดำๆทะมึนทะมึน
เพิ่นก็เลยมาไอ้ไอ้บ่ทันได้หยังให้นี่ที่ได้มาสิเรียกเอาไผว่าซั่นเอาข้างซ้ายหรือข้างขวาบัดนี้ไปยืนอยู่เทิงอยู่ใต้ตีนเฮาน่ะ
ครับ
อยู่ใต้ตีนเฮายืนอยู่ซั่นสิเรียกเอาไผว่าซั่น
ครับ
ข้างซ้ายข้างขวาเฮาก็อยู่ใต้ตีนจังซี่
ครับ
เอาข้างซ้ายว่าซั่นดอกตัดสินใจบ่บ่ว่าว่าอืออาเลยว่าเอาข้างซ้ายเลย
อืม ครับ
นั่นล่ะเอาข้างซ้ายมาเพิ่นนั่นไปที่บัดพอได้ว่าเอาข้างซ้ายปั๊บไปเลย
อีกผู้หนึ่งที่อยู่ข้างขวาไปเลย
หายวับไปเลย
แสดงตัวออกมาบ่ค่ะอาจารย์
อีกผู้หนึง อืม
เซาเป็นเงาบ่
เป็นเงานะพอดีว่าเอาข้างซ้ายเพิ่นผู้นั้นแบบวับไปเลยบ่
เรียกเอา
ครับ
เห็นเลย
หายตัวลึกลับเลย
อืมบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอาเอาให้
เอาอิหยังค่ะ
อันเอาข้างซ้ายน่ะ
ครับ
ฮะเอาอันใบล้าน
อ๋อ
เอาใบล้านให้
ใบลาน
แม่ล้านที่เพิ่นทองน่ะ
อืม
อืม
ก็มีคำ
อุ้ยบ่เพิ่นเอาคาถามาให้บ่อาจารย์
เอาใบลานให้ จักเอาใบลานให้อย่าฟ้าวเด้อว่าซั่นพอดีเขาหยิบเอาปั๊บที่ฟ้าวกูไปก่อนจังเปิดว่าซั่น
คาถาในใบลาน
ครับ
ปั๊บปั๊บไปไอ้ปั๊บไปเห็นสีขาววับโลดเห็นสีขาววับโลดหน่วยกูมันผู้ขาวว่าว่าซั่น
วับแวบในตาบ่ค่ะ
ในความคิดนะ
อ๋อก็เลยความคิดว่า ฮึ สิแม่นปู่ตาปะขาว
อืมเพราะว่ามันเห็นตอนมันไปมันเห็นสีขาววับโลดแหม
ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์เรียกถูกแม่นบ่ค่ะ เรียกเอาข้างซ้าย
มันก็ผู้นั้นก็สิมันผีน้อยผีธรรมดาผีบ่มีหยังนี่ที่ผู้หนึงน่ะก็ได้เรียกเอาผู้นี้
ครับ
อันน่ะพอดีเพิ่นเอาให้อยู่ภาพเปิด พอดีเปิดออกมาก็นั่นน่ะ
อันใดล่ะครับอาจารย์
อิหยังอันนั้นนะคะ
ฮะ
อันใด
ใบลานนั่นตัวเพิ่นให้ใบลานสิเห็นอันหยังซั่นน่ะ
เนี่ย
โอ้ยก็ยังเว้าเรื่องใบลานอยู่อยู่สิให้เปิดหยังเพิ่นให้ใบลานก็เปิดใบลานนั่นตัว
บัดนี้มันแม่นมีหยังบ่ในใบลานน่ะ
เออก็จังถามมันซั่นแล้วแม่นหยังบัดนี้บัดนี้มันก็ต้องใบลานเพิ่นให้ใบลานเขาต้องเปิดใบลานเขาเปิดใบลานออกปั๊บ
อ๋อ ครับ
อันน่ะ เห็นตัวเลขอยู่ในหัน
อยู่ในใบลานบ่ค่ะ
อืม
เป็น เอาคิดว่าเป็นปู่ตาปะขาวเหรอเนาะครับอาจารย์เนาะ
บ่อย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่าไปคิดแม่ล่ะอันบ่ฝันอย่าไปคิด
แม่น แม่นบ่ครับว่า ผมสิเขียน
มันอย่าไปเขียนวางแต่จักเป็นมันนั่นน่ะมันมันเพราะว่าเฮาบ่เฮา
ก็คือว่าเขียนเห็นตัวเลขโลด
มันบ่ได้เต็มเต็มแต่ว่าเห็นตอนเพิ่นไปมันเขียนจักสีขาว
อ่ะ
เห็นแต่แวบโลดติ
จังซั่นน่ะอืมจังซั่น
เอาครับเอาบ่เป็นหยัง
มันเป็นเลข
เลขห้าบ่สีขาวนะคะอาจารย์
สอง
ครับ
สอง
ครับ
สี่
โอ้ ที่ออกลาวไปเมื่อวานนี่ตัวนี้
อืมลงแล้วที่แรกน่ะแต่ว่าบ่ได้ว่าความฝันให้อันเจอุดวงเฮงกับอันปาดกุนน้ำโชคให้แต่ตัวเลขเพิ่น
ครับ
นั่นแน่เปียง
ใส่เสื้อนำคน
เว้าอยู่ เว้าอยู่หันบ่เว้าสุด
เออเว้าอันนั้นเว้าแต่มีแต่ผู้เดียวหั่นน่ะ
เจอูดวงเฮงว่าสินะ
แสดงว่าอันนี้นี่พระอาจารย์ฝันตั้งแต่ก่อนออกพรรษาถูกบ่ครับ
เออ มันสิอั่นมื้อใดฮึมื้อก่อนนี่บ่
ก่อนมาก่อน
ก่อนนี่เช้า
พอ
อืม
มื้อเช้า
พอดีฝันนั่นแล้วปั๊บมันมัน
ก่อนก่อนมื้อสิออก
เจอุเจอุ
แม่นดี
ผ้าแห้ง
ผ้าแห้ง
พาเฮงกับอันพระกุลน้ำโชคเขามาพอดี
ว่าแบบ
มื้อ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 วันพระนะมื้อ
อืม
อือฮึ
วันพระน่ะเพราะว่าอั่นได้เห็นว่าอั่นเพิ่นเอาสังฆทานมาให้อยู่ว่าเพิ่นบั้นเตาไหเพิ่นนั่นเฮ็ดอั่นเทพตักบาตรเทโวแล้วว่าซั่น
ได้นี่ล่ะ
บัดนี้หลัง
แม่นมื้อวันพระยามเช้า
หลังจาก นี้แล้วมื้อมื้อคืนนี้ก็บ่มีอีกแม่นบ่ครับ
บ่มี บ่มี
ผมสิได้เขียนว่าฝันล่าสุดนะครับอาจารย์
อืมฝันล่าสุด
อย่าว่าล่าสุดล่าสุดมือมือนี่อึขึ้นตัว
อืมน่าน่าสิแม่นมื้อแลงอีก
อ๋อ เอา
บ่นั่นคือบ่มีแล้วให้เรียกแล้วคือว่า
เอาซั่นผมเขียนแต่ตัวเลข224ก็แล้วกันซั่น
อืม
เขียน
เอามาแรกยังสิฟันอีกอยู่บ่ค่ะอาจารย์
บ่ล่ะ ไผสิไปรู้จักในความฝันเจ้าของว่าสิกำหนดได้บ่
ตั้งใจฟังนี่
ตั้งใจฟังก็ตั้งใจตัวตัว
อืม224ติครับอาจารย์
อืม
งามอยู่เดะล่ะ
โอ้ยงามอยู่ใส่บุคันงามมันก็ไปประกวดนางงามแล้วล่ะ
บัดนี้ ของผู้ที่เพิ่นหายวับไป เพิ่นบ่ถิ้มใบลานปอล็อกไว้ให้แหน่บ่ครับอาจารย์
อ้าวเพิ่นให้เรียกเอาแล้วนั่นเด้
อืม
นักเรียนได้หลายเขา
เอาของคือจั่งคลับคล้ายคลับคลาว่าพระอาจารย์เห็นทั้งสองอันคือว่าจั่งใด
เป็นหยัง
แม่นบ่ครับ ผมเพิ่งมาฟังผิดก่อนหน้านี้
หมายความว่า
เห็นของปู่ผู้เพิ่นไปนำบ่
ไผว่าจักเที่ย
ผมฟังผิดบ่ครับว่าซั้นตอนก่อนหน้านี้
โอ้ย มันอยากได้อีกตัวหั่นน่ะมันสิมาพอตอบเว้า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 เฮาบอกอีกตัวน่ะ
เหงานอน เพิ่นอยากไล่ของผู้หมู่มาต่อกันอีกค่ะอาจารย์
อืม บ่บ่ผมนึกว่าเห็นสองอัน
บ่เฮ็ดอันนี้น่ะของอันที่เรียกเอาข้างซ้ายนั่นน่ะ
บ่แม่นหยังดอก ครับ อืมสองสองสี่เนาะ
แต่ว่าอั่น ระวัง02มัก02
โอ้ ชอบสุดใจ
ชอบส่วนตัวบ่ครับ
อืม02ตัวเดียว อันน่ะก็จะนั่นมีส่ำนี้ล่ะ
ซื้อบ่ได้แล้วเด้อลอตเตอรี่ก็หาบ่มีแล้วค่ะ
นั่นเห็นบ่ครับอาจารย์
เลขติด
คือยังผมเว้าไว้บ่
ที่
ตั้งแต่ต่องวด
ที่แรกว่าสิว่าจะวันที่10วันที่หนึ่งดิมื้อมื้อมื้อฝันแล้วพอดีนั่นเจ้อุพาเฮง
ผม ครับ
กับประกวดน้ำโซมาก็มาเข้ามาพอดีในมื้อนั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยเว้าเพิ่นบอกเพิ่นเว้าเพิ่นฟังจักหน่อยคร่าวๆนั่นน่ะพู้นเห็นบ่เพิ่นเขียนพู้น
เอาบัดนี้ก็สิโชว์ตัวเลขให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนตั่วเพราะมัน10กว่านาทีแล้วเดะอ่านี่เนาะครับ ชัดบ่น้อน่าจะชัดอยู่ดอกเนาะต่องวดก็คือ 8008กฐิน 80 กองที่พระผู้เฒ่าเพิ่นมาในฝันมาจองกฐิน 80 กอง มาทำบุญนำนะครับ แล้วเพิ่นบอกว่าวันที่ 11สิมาเฮ็ดบุญนำอีก แล้วเพิ่นมาบ่ครับอาจารย์
อือ
วันที่ 11 โอ้ยบ่ทันฮอดเนาะบัดใด
มั่วไปแต่ว่าอั่นให้วงวงได้ยินบ่ฮะ
ครับ
วงวงตัวของปู่หั่นน่ะปู่บอกจะกรอบวงกลมตัวเด่นตัวนั่นน่ะ ตัวของปู่น่ะ
ปู่บอก609กอง
อืมนั่นล่ะ
บาดนี้
อันสองซุมนี้มันบ่มันจะบ่ว่ามันนั่นจะเป็นไผจังซี่นะมันเราบ่เห็นโตจังซี่นะ
ครับเห็นแต่ขาวๆแวบๆเนาะ
อืมแต่
สองสองสี่
อืมต้องให้ตัวตัวนี้น่ะคือให้ตัวของปู่น่ะ
ครับ
ที่เพิ่นบอกเอาจักกล่องนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
เน้นหกศูนย์เก้าวงอยู่บ่ครับอาจารย์
ว่องรถมาโทรมาถามคือเก่าเนาะ
อืมเอาเน้นหกศูนย์เก้าด้วยครับเด้อ
มันเน้นเน้นไปของปู่บอกเพิ่นเอาตะกองอะนะเพิ่นให้ขึ้น
ครับ
แต่ว่าค่าซุมนี้เพราะว่ามาบัดอันสุดท้ายบ่บ่ฮู้จักว่าไผนะ
ปู่บอกหกร้อยเก้ากองกฐินอ่าแต่ว่าสองสองสี่นี่บ่ฮู้จักว่าผู้ใดเนาะแต่ว่าขึ้นมาเทิงกุฏิกะสิภูมิที่เพิ่นอยู่นี่ล่ะผมว่ากะสิน่าจะเป็นปู่ตะปะขาวนั่นล่ะเพราะเห็นขาวๆแวบๆความ
อืม
ผู้เพิ่นสิหาให้ใหม่ออกพรรษานี่ล่ะ
คิดของคนมีโชคเนาะ
นั่นล่ะก็เลยก็เลยนั่นน่ะแต่ว่าตัว
อือ ออกพรรษาแล้วผู้เพิ่นสิหาให้ใหม่นี่ล่ะ
ตัวหลักๆก็คือของมันที่เพิ่นบอกเอาเอากำหนดจักกองหั่นน่ะ
ครับ
นี่เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้
เพราะมันเกี่ยวกับกฐินนะ
ครับ
มันซื้อได้อยู่บ่8008
แปดศูนย์ศูนย์แปดซื้อไม่ได้แล้วครับอาจารย์ครับ แต่ว่าสองสองสี่นี่ก็ระวังไว้คือกันเนาะครับเพราะว่าทุกสิ่งมันเป็นไปได้ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือเป็นแค่เพียงแนวทาง
อืม
นะครับ เป็นแค่ความฝันนะครับกะพระอาจารย์ก็บ่ได้ว่ามาแท้ๆเต็มร้อยบ่แม่นเว้าสู่ฟังความฝัน
มาเลยเว้าสู่ฟัง
นะครับถ้ามักก็จังค่อยจับ
เปิดออกมันก็เป็นจั่งซั้น
ครับ
อืม
เพราะว่าหลายงวดแล้วแต่หลุดมานี่ ความฝันบ่เข้านะครับก็
มาตัวว่าฝันตัวช่วงหลังมานี่
ครับฝันมาตัวช่วงหลัง ความฝันมาตัว
อืม
นะครับพอได้กินแต่น้ำต่างประเทศช่วงนี้ครับ
มีเงินบินไปต่างประเทศเรื่อยแม่นบ่
ไปเที่ยวต่างประเทศพู้นแหล้ว
เอา บัดนี้ก็พระอาจารย์สิไปอาบน้ำเอาไปสรงน้ำแล้วว่าซั่น
อืมบ่ทันได้เว้าเองเว้าเองเองเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่คันได้แล้วเห็นบ่มันคันได้ปั๊บนี่ตัดบทตัวอันว่าเฮาสิไปเฮ็ดอันนี้อันนี้โลดตัวคันทันได้ได้บัดนี้เออจังซั่นนะหั่นนี่
เอาจังไดสั่นนะครับพระอาจารย์เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิต่อบ่
เทคนิคดีดิเทคนิคดีดิเพิ่นน่ะเทคนิคดีดิบ่ล่ะส่ำนี้ล่ะ
คันไปรัฐไปไปรัฐบาลเล่าวต่อบ่ครับ
บ่ส่ำนี้ล่ะ
อ้าวโอเคครับผม ขอบคุณพระอาจารย์หลาย
อ่าสาธุสาธ
ๆครับนมัสการครับ
ุ